Help me! Thanks.
ลิขสิทธิ์ ผมเลยไม่เลยครับ แต่ไม่มีคนดูครับมีปัญหารถมากพอ คนเข้ามาว่ามีสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ได้กินกับผมไหมฮะพี่ชื่ออะไรครับก็ไม่มีเธอ อ๋อไม่มีเธอ จะทำไงเธอไม่รู้เธอ ผมจะทำไงเธอ สวัสดีครับพี่มีคนดูไหมเธอ เดี๋ยวผมยิงโนให้พี่นะเธอ ไม่มีอ่ะ อยู่ดีกว่าหัว ผมเลิกสตรีมผมไม่สบายใจขึ้น ไม่ต้องเครียด
Hitless mission accepted.
ไม่ต้องเครียดเกิน ไป
Head there.
ทำไมเป็นไม่ได้เอ้า พี่เป็นไหมเหรอพี่ปัง ทำไมพี่บ่เปิดตอนแรกวะ เฮ้ยพี่กลัวน้อง เอลพี่
Enemy spotted.
น้องเอลพี่ ไป โอ้ยเหี้ยได้ติดบักหนาวะ โอ้ยชอบติดบักดังหนาวมั้ย กินไม่ดีเกิน มันคือเครื่องนะ
Enemy spotted.
Double kill.
Triple kill. Quadra kill.
Need equipment.
มีผัวอยู่โอ้โหผัวแล้วกันเออรู้สึกว่ามี
Help me!
น่าสนใจ
Dominating.
เปิดปูแล้วกัน เปิดปูแล้ว มาเถอะพี่มาเถอะ ฮะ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  ฮะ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  ฮะ เอ้าก็ผีเลย
จะไหวไหมเนี่ย
ไหวพี่ ไม่เป็นไรวะ
อืม อืม โอ้โหว่า สตรีพี่ค้างไปแล้วนู่นอ่ะ
นี่เราไม่เป็นไรวะ
เน็ตกะ ไม่ดีมั้งฝนตกบ่อย
อืม
โดนไหนไปเป็นผู้นำ
พี่เป็นไร คอมไม่เป็นไรวะ เออเออเออกลับมาเถอะกลับมาเถอะ เออมาแล้วมาแล้ว
ผู้นำ ไอ้ฮีโร่ ปีสองนำ นำเว้ย ที่เกิดการเป็นผู้นำดีทีอ้าว นำเว้ย ที่เกิดการเป็นผู้นำดีทีอ้าว อยู่ไหนอ่ะ
เออ รู้ใบนี้ไม่
อยู่ไหนปะเนี่ย
ไม่รู้เลย
อ่ะโดดดิก็โดดดิวะ
Heads up! Enemy dropping close.
บอด
พี่เบอร์สี่ใครอ่ะ
ปะ
ไม่ มันบั๊กเบาพี่เขาไปมาอยู่
ก็ไม่รู้ดิของพี่บั๊กเต็มเลยของผมก็ไม่รู้เป็นไร
Got a gun!
พูดไปพูดมาเสียงมันกระตุกมาก
อ๋ออ๋อ
กดในปืนนี่เต็มเลย ฮะพูดกับใคร
จะพี่ผมมาทำได้ไงไม่รู้เรื่องก่อนงงชิบหาย
กลับมาแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วพี่
โอเค โอเคสบายใจขึ้นละโอเค แต่พี่ผมงงตัวเองเลยใช่ ผมจะตามได้ไงไม่รู้
อืมไม่รู้ไม่รู้ อะไรวะ วิวงอยู่ทางเรา เย่
อืม
อืม มีคนอยู่ใกล้ๆมีคนอยู่ใกล้
อะไรนะ
ๆที่มันเปิดยิงอะไรที่มันสแกนแบบช่วงแวบๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออใครเอาปืนนี้ไหม
Resources here.
อ้าวครับ
AUP
คนนี้ผมชอบมากเลยครับ
อ่ะผมก็ชอบ
Thanks.
ผมชอบก่อนที่มันจะอัปเกรดอัพที่สามารถอัปเกรดได้อีก
เออเออเนาะ
มีคนยิงมีคนยิงสองสอง
เอามาตั้งไงมันได้โอ้โห